สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ โอเค ก่อนจะดูไพ่นะคะ วันนี้มีเรื่องมาแจ้งนิดหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เรามีศาสตร์ในการดูดวงเพิ่มเติมที่กำลังศึกษาที่ไปเรียนมาศึกษามานะคะ เป็นศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลข ก็ช่วงนี้ถ้าใครติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่ สามร้อย บาท สามสิบ นาที อันเนี้ยเราจะมีดูดวงแบบ เอ่อ ดูวันเดือนปีเกิดให้ด้วย เป็นการแถม ช่วงนี้ยังแถมอยู่นะคะ แต่ปีใหม่ น่าจะปีใหม่แหละ ที่จะเริ่ม เอ่อ มีหลายแพ็กเกจมากขึ้นนะคะ ก็คือจะเริ่มต้นจาก หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาท ก็คือจะดูวันเดือนปีเกิด ดูพื้นดวงให้หมดเลยว่า เออ เกิดวันนี้ วันเดือนปีนี้เป็นคนยังไง ลักษณะนิสัยยังไง ดวงดาวดวงไหนหนุนนำ ทำอะไรดี ทำอะไรเหมาะ คู่สมพงษ์เป็นยังไงนะคะ ก็จะดูพื้นฐานตัวเราให้ อันเนี้ย อันนี้เป็นแบบดูวันเดือนปีเกิด หนึ่งร้อย บาท อ่า แต่ว่าน่าจะเริ่มในปีหน้านะคะ ส่วนปีนี้ก็คือถ้าใครติดต่อเข้ามาดูส่วนตัว มาเปิดไพ่เนี่ยแหละ ถามได้ปกตินะคะ เปิดไพ่ทาโร่ ถามไพ่ทาโร่ แล้วก็จะมีแถมดู เอ่อ ดูวันเดือนปีเกิดให้ด้วย ถ้ามีวันเดือนปีเกิดของคู่ของคุณ ก็สามารถเอามาสอบถามได้ว่าเป็นคู่แบบไหน เป็นคู่ลักษณะไหน อะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะคะ แต่ว่าปีหน้า อ่ะ พอมันมีแพ็กเกจนี้ขึ้นมา ไอ้แพ็กเกจ เอ่อ ถ้าจะดูไพ่ทาโร่บวกกับดูตัวเลขวันเดือนปีเกิด อย่างนี้ ก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปอีก จะไม่ใช่ สามร้อย แล้ว แต่ถ้าจะดูไพ่อย่างเดียวก็โอเคยังเป็น สามร้อย เหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครอยากลอง อยากลองดู เอ่อ พื้นดวง ดวงชะตาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีก็คือ สามร้อย บาทเหมือนเดิม สามสิบ นาที สามร้อย บาท สามสิบ นาที แต่จะมีดู ก็คือเปิดไพ่ทาโร่ถามได้ทุกคำถามเหมือนเดิม แล้วก็จะมีดูพื้นดวงให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถถามถึงคู่ครอง ถามถึงแฟน ถามถึงคนรัก คนคุยอะไรก็ได้ ดูว่า เออ ดวงสมพงษ์กันไหม เข้ากันได้ไหม หรือมันต้องปรับต้องแก้อะไรยังไงเนี่ย เราจะดูให้ แถมเป็นพิเศษ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ มาเริ่มกัน เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณ เขามีแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณคะ ก่อนอื่นนะ อันนี้เราเราดูก่อนว่าเขาคิดหรือรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อู้มีแต่ถ้วยนะคะ ชอบรักชอบถูกใจนะคะ อยู่กับคุณแล้วสบายใจอยู่กับคุณแล้วมีความสุข เออ รู้สึกแบบ สามารถเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนกันได้ ดูเข้ากันได้ดีอ่ะ คุณกับเขาคุยกันถูกคอ คุยกันรู้เรื่องนะคะ เหมือนมีบางคนอาจจะเป็นคนที่มีอะไรคล้ายๆกัน หรือว่ามีความความชอบความสนใจในสิ่งเดียวกันเออในสิ่งที่คล้ายๆกันก็เลยคุยกันถูกคอหรือว่ามันอาจจะไม่ทุกเรื่องก็ได้นะที่แบบคุยกันถูกคอแต่มันจะมีบางเรื่องอะที่แบบ คุณกับเขาความคิดเห็นตรงกันแล้วคุยกันเรื่องนี้เมื่อไหร่แบบมันเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยมันคุยกันไหลลื่นอืมสบายจิตสบายใจนะคะชอบมากหลงไหลได้ปลื้มนะคะถูกใจถูกสเปคอืม แล้วเขาโอเคเขาชอบคุณมากขนาดนี้ เขารักคุณขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่เรามองว่านะความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนแบบมันมีความเป็นเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยอะมีความเป็นเหมือนทั้งเพื่อนทั้งแฟนอยู่ในคนคนเดียวกันหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็เพิ่งข้าม friend zone หรือกำลังจะข้าม friend zone อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเพื่อนกันมาสนิทสนมกันมาอยู่ๆมา ตกหลุมรักมา โดนจิตโดนใจอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะคะเออมีความรู้สึก ถูกถูกใจเป็นพิเศษเริ่มเริ่มรู้สึกแบบเอ๊ะไม่ไม่อยากเป็นเพื่อนและอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันบางคู่บางคนอืม แต่บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอ่ะพอคบคบไปมันมีความแบบ เป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนในคนเดียวกันได้อะไรอย่างนี้ อืม เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณนะ เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณแต่ว่าไม่ ไม่ control อะไรทั้งนั้นคือ ไม่อยากจะไปกำหนด แบบ ว่าจะต้องวันนั้นเดือนนั้นปีนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายความว่า เอ่อไม่จำเป็นที่จะต้องกำหนดว่า คบกันกี่เดือนหรือกี่ปีแล้วเราจะไปขั้นไหนเราจะคบกันเป็นแฟนเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่จะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่กำหนดอะไรแบบนั้นแต่ถามว่าจริงจังกับคุณไหมจริงจังอืม แต่อยากให้มันเป็นไปแบบสบายใจทั้งคุณและเขา ไม่อยากกดดันใครไม่อยากกดดันตัวเองไม่อยากกดดันคุณแล้วก็รอจังหวะเวลารู้สึกว่า ถึงเวลาทุกอย่างมันจะโฟลว์เอง ถึงเวลาทุกอย่างมันจะชัดเจนเอง เขารู้แค่ว่า เขาจริงจัง อ่า เขารู้แค่ว่าเขาจริงจัง ความรู้สึกของเขาตอนนี้มันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วถามว่าเขาพร้อมจะลุยไหม เขาพร้อมมาก พร้อมจะลุย พร้อมจะสู้ พร้อมที่จะ เอ่อ เดินหน้าในความสัมพันธ์เนี้ย แบบไม่กลัวอะไร ไม่กลัวความผิดหวัง ไม่กลัวความเสียใจ ไม่กลัวผิดพลาด ไม่กลัว ไม่กลัวว่า เอ่อ มันจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเรามองว่าเขารู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย เขาสบายใจมากๆแล้ว เขาโอเคกับความสัมพันธ์นี้มากๆแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เขาก็เลยไม่ได้รู้สึกกังวลหรือไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรนะคะ ยังไงคุณก็ยังโดดเด่น ยังไงคุณก็ยังเป็น คนที่เขาให้ความสำคัญที่สุด คือเขาก็ไม่ได้มองใคร ไม่ได้มองใคร ไม่ได้สนใจใครนะคะ อืม โอเค มันเนี่ย มันมีเรื่องของอย่างที่บอกอะว่าบางคนบางคู่เนี่ย เป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันหรือว่าสนิทกันมาก่อน แล้วเพิ่งจะข้าม friend zone หรือว่ากำลังจะข้าม friend zone มันมีคนที่ คือเขาอะบางคนอะนะคะ มีความกังวลเรื่องนี้นิดหน่อย คือมีความกังวลเรื่องการข้าม ข้าม ข้ามขั้น หรือการเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟน อืม คือถามว่าอยากไหม อยากแน่นอน เขาอยาก แต่เขาก็มีความกังวลเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าไอ้ตอนเป็นเพื่อนกันน่ะ มันดีมากๆเลยนะ มันเข้ากันได้ดี มันคุยกันถูกอกถูกคอ ถูกใจ สนิทสนมกันดีมาก เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆ ทีนี้ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณ ไอ้ความรู้สึกของเขามันชัดเจน แต่ทางฝั่งคุณน่ะ ฝั่งคุณล่ะมันเป็นยังไง เขากลัวว่าถ้าคุณไม่คิดแบบเขาล่ะ ถ้าคุณไม่ได้คิด กับเขาเกินเพื่อน ไม่อยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน กลัวจะมองหน้ากันไม่ติด นอกจากจะไม่ได้แฟนแล้วจะไม่ได้เพื่อนด้วย เนี่ย มันจะมีความกังวลตรงนี้นิดๆ แต่ถามว่าเขาจะข้าม ข้ามขั้น ข้าม friend zone ตรงนี้ได้ไหม เขาจะข้ามแน่นอน เพราะเขารักคุณแล้ว แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมั่นอกมั่นใจในตัวเองอะนะคะ ว่าเขาหมายถึงว่าเขามั่นใจในความรู้สึกของตัวเองอะ มันชัดมันชัวร์มากๆแล้ว ติดแค่อย่างเดียวคือเขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงแค่นั้นเอง มีความกังวลตรงนี้นิดหน่อย อืม เขามองว่าคุณน่ะ เหมือนเป็นคนที่ น่าจะรักคนยาก หรือเป็นคนที่แบบมีกำแพง มีกำแพงค่อนข้างสูง เขาก็เลย เขาก็เลยไม่มั่นใจในในความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ เขากลัวว่าถ้าเขาสารภาพรักไปแล้ว หรือเขาขอข้ามขั้น ขอเลื่อนขั้นไปเป็นแฟน หรือขอ มีความสัมพันธ์ที่จริงจังอะไรกับคุณอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกยังไงนะ คุณจะมี เอ่อท่าทียังไง คุณจะปฏิเสธ หรือจะตอบรับเขาไหม แต่เนี่ยในความคิดของเขาอ่ะ เขาค่อนข้างจะคิดว่าคุณจะปฏิเสธเขา หรือแบบคุณอาจจะอึดอัด คุณอาจจะลำบากใจ และอาจจะทำให้คุณกับเขาห่างกัน อืม ตอนนี้เขาก็เลย ค่อยๆดู ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ตัวเขาอะมั่นใจแล้ว แต่ไอ้ที่ค่อยๆดูอะคือดูคุณ เขาดูคุณแบบ เงียบๆนะคะ แบบสงบคอยสังเกตอาการ คอยสังเกตพฤติกรรม สังเกตการพูดคุย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเองก็มีใจให้เขา คุณเองก็ชอบเขา คุณจะต้องแสดงออกให้ให้เขารู้สึกได้ ต้องแสดงออกให้ชัดเจนหน่อย ทั้งการพูดการกระทำอะไรต่างๆ คือมันต้องไม่ให้เหมือนเพื่อนปกติทั่วๆไปอะค่ะ เออ ถ้าคุณดีกับทุกคน เหมือนกันหมดเลย เนี่ยเขาก็จะดูไม่ออกแล้วว่า เอ๊ะ คุณดีกับเขาก็เหมือนดีกับคนอื่นหรือเปล่า คุณคุยกับเขาก็เหมือนคุยกับเพื่อนคนอื่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณต้องทำอะไรให้มันแตกต่าง ให้เขารู้สึกได้ว่าเขาเป็นมากกว่านั้น เขาไม่ใช่แค่ แค่เพื่อน เออ คุณไม่ได้คิดกับเขาแค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขามั่นใจ ถ้าสมมุติว่าคุณเขามั่นใจในความคิดของคุณ มั่นใจในการ เอ่อ ตัดสินใจของคุณว่า เออ คุณโอเคกับเขาแล้วอย่างเงี้ย อ่า เขาจะทำยังไง เห็นไหม เก้าถ้วยออกมา เขาจะมีความมั่นใจมากขึ้น เขาจะมั่นอกมั่นใจมากขึ้น ตอนเนี้ย กำลังดูดูอยู่ ถ้าคุณอยากให้มันเร็ว คุณก็ต้องช่วยเขาด้วย อ่ะ หนึ่งเหรียญ เมื่อเขามั่นใจแล้วเขาทำยังไง เขาก็ จะขอโอกาสคุณ บางคนขอคบขอเป็นแฟน บางคนขอเลื่อนสถานะ อะไรก็ว่าไป อาจจะแบบจริงจังมากกว่าขอเป็นแฟนอีกนะคะ อ่ะ สิบเหรียญ เห็นไหม สิบเหรียญออกมา เขาจริงจังกับคุณมากๆ มากเลย มากๆแล้ว รอแค่คุณเท่านั้นเอง รอแค่คุณทำให้เขามั่นใจ รอแค่พฤติกรรมการแสดงออกอะไรบางอย่างของคุณที่จะทำให้เขามั่นอกมั่นใจ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเขามั่นใจเขาเดินหน้าเต็ม เต็มที่นะคะ ใส่เกียร์เดินหน้าเต็มที่เลย ตอนนี้ติดแค่ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรละทางฝั่งเขาอะนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ